ทำไมต้องไปนอนในซอก
เมื่อย
ทำไมต้องวิ่งครับ
จะได้มีเหงื่อออกจะได้แบบสมจริง คือซีนแรกเงี้ยเป็นซีนที่โป้วิ่งเข้ามาหาเพื่อนคือโป้เป็นนักวิ่งฮะ ก็วิ่งวิ่งแล้วแบบเจอเพื่อนก็แบบเอ้ยสวัสดีอะไรประมาณนี้เชียร์โดนเชียร์พละ
เฟิร์สตะโกนเรียกก่อนเชียร์นนท์เชียร์พละเชียร์สองคนหันไปเสร็จปุ๊บหันไปแล้วเราเห็นเราเห็นตัวมันเราเห็นเหงื่อเรารู้แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่ต้องเข้ามาแกล้งเราตามปกติแน่นอนแล้วพอมันวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จับแล้วก็ปาดปาดจมูกมันแล้วมันก็
แค่ลอง
โป้ไม่เช้ามึงเอาโรออนมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราปาดตอนจริงไหม ซ้อมไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์ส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 
เป็นยังไงบ้างครับ
โหน้ำมืดเลยอ่ะ
กิน
ไหนลองดมดิ ไปดมจักรแลพี่โป้แล้วไปเปรียบเทียบดีว่ามันเหมือนอะไร เออเหมือนคนแบบไม่อาบน้ำมาสองวัน
ถ้ามันนานเราถ่าย insert โบลิ่งก่อนไหมฮะ ถึงดัง เหมือนเป็นระบบของเขา
จริงๆโป้เนี่ยเป็นแชมป์กีฬาโบว์ลิ่งมาก่อนครับ ก็เรื่องตรงสไตร์เนี่ยชิวๆมาก
เราอยากได้รังท่อพอดีเลย
เฮ้ยพี่ทำไมมัน
อันนี้ไม่ได้อยากได้แล้ว
ดูที
ครับ
ทำไม ไม่มัน เหมือนฝีมือมันก็ตกนะพี่ไม่ได้มาสี่ปีเนาะ
Action
เออเอาดิ
ตอนเล่นที่สดใสได้อย่างนี้ในปีโป้ ตอนนี้โคตรเป็นเฟิร์นเลย
แล้วพอแสดงครับ แล้วพอแสดง
ไม่รู้ใคร Action ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ
cut ครับ cut
ขออีกทีก่อนครับขออีกทีเลยขออีกทีเลย cut กันเลยครับ cut กันเลย cut กันเลย
ครับ
ครับ มันเค้นอ่ะโป้โป้โป้เค้นอีกแล้วอ่ะไม่เค้นไม่เอาไม่เค้นถ้าเค้นจะไม่ผ่าน ทำสมาธิใจเย็นๆไม่ต้องเค้นมันไม่ต้องพูดอะไรเวอร์เลยโป้แค่ขอโทษเอง cut ครับ cut ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ขอเปลี่ยน setup กล้องเลยครับ ทำไมถึงไม่ได้ไม่เข้าใจทำไมแค่ขอโทษเองทำไมถึงไม่มาเป๋หมดเลยเพราะมันตกบัง เนี่ยพอไม่ดุก็ ทำไม่ได้ ทำไมเก่งอ่ะทำไมตอนแรกไม่เห็นเก่ง ทำไมต้องทำไม่ได้ กดดันมาก ขอโทษกูก่อน ขอโทษขอโทษกูเนี่ยมันรู้สึกผิดตอนนี้ไม่ขอโทษเมื่อกี้ เพราะความรู้สึกมันจริงโป้ เล่นให้จริง
ไม่ต้องเหมือนจะร้องไห้
ความรู้สึกที่นะเออการขอโทษที่เยอะไม่ได้แปลว่าต้องร้องไห้ไม่ได้แปลว่าต้องแบบ
ให้คุณแม่ตามไปนิด
แต่ต้องรู้สึกจริงเข้าใจไหม
ขยับไปทางขวา ประมาณนี้พอครับ
ครับครับผมขอ first อีกทีนึงฮะ first ที่ไม่ได้ โป้โป้พี่ว่าพี่ว่าโป้เข้าใจการแสดงผิดถ้าถามพี่นะ การแสดงคือพื้นฐานความรู้สึก ถ้าไม่รู้สึกแล้วขี้โกง ถ้าไม่รู้สึกแล้วพยายามทำให้ได้
โป้ชอบ
โป้ชอบคิดว่าทำแล้วจะหลอกพี่ได้ไม่ใช่ ไม่มีทางถูกเลย เพราะฉะนั้นต้องเลิกแล้วหลังจากนี้เลิกเลิกเลิกใช้วิธีนี้แล้วนะ ต้องจริงที่สุดอะ
นักกีฬาเข้าที่ครับ
เป็นไรอ่ะ เอ้าเป็นไรอีก
ใช่ฮะ พอล้มบนเบาะแล้วมันเด้งออกอ่ะ เรียกว่าเล่นจริงเจ็บจริง ถ้าผมไม่อยู่กับแม่ ผมจะหมาไว้ไหมอะ
ครับครับครับ
ครับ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 
เป็น เป็นไร เป็นไร
น้ำน้ำให้น้องหน่อย อ่า standby ต่อ take นะครับ standby ต่อ take นะ
เริ่มที่ความ
เยี่ยมนะครับ tape
เริ่มที่ความเจ็บ
Action
Cut เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
cut ครับ cut ครับ cut ครับเปิดแอร์ก่อนนะครับเปิดแอร์ก่อน
ไล่ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปอย่าฝืนอย่าฝืน cut ครับ โอเคเอาใหม่
Cut ครับ cut ครับ
สตาร์ทรถก่อนได้เลยครับ โฮไว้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 หยุดหยุดหยุดคลายออกคลายออกคลายออก keep low ก่อนนะ keep low ก่อนนะคลายออก ทำไมนึกภาพไม่ชัดนึกภาพไม่ชัด
Action
นึกภาพดิว่าถ้าไม่มีเขาเราจะเป็นยังไง cut โก้ไม่ไป
Cut ครับเอ็นเซเลนะ
โก้ไม่ไปกับพี่อะถ้าโก้ไม่ไปก็ไม่ได้
Take ห้าเอ็นเซเล เลิกกองเลิกกอง
โป้ ยังไม่ดี ยังไม่ดี มันไม่จริง มันกลายเป็นความพยายามพยายามที่จะทำให้ได้ พอมันเป็นความพยายามมากๆแล้วมันเลยดูแล้วอึดอัดมันเหมือนแบบเราไม่เห็นธรรมชาติจริงๆของโป้อะ รวมถึงที่ว่าตอนนั้นมันเหนื่อยเหนื่อยมากตอนนั้นที่อยู่บนรถพยาบาล ตอนนั้นอยู่บนรถพยาบาลที่รู้สึกว่า ฝืนมากเลยแล้วโป้เหมือนแบบ ดูไม่โฟกัสอะเล่นเล่นเล่นอยู่แล้วโป้ก็เหมือนหายไปจากสิ่งที่พี่ brief อะซึ่งแบบไม่ดีเลยนะเอาจริงว่าวันนี้พี่รู้สึกแย่มากกับการที่แบบ โฟกัสในช่วงที่เราทำงานด้วยกันอยู่แล้วมันแบบมันหายไป พี่ว่าสิ่งนี้จำเป็นมาก ทำไม ทำไม ยังมีโอกาส บ้านเฟิร์สสองวันเป็นวันสุดท้ายโอกาสสุดท้ายแล้ว ตัวละครนี้จะรอดไม่รอดอยู่ที่บ้านนี้
ครับผม
มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับวันนี้ไหมครับ
ไม่มีแล้วฮะ กำลังฝึกพับกางเกงฮะ ต้องใช้เข้าซีน
ได้ไหมโป้
นี่
หูฟัง
ไหนไหนโชว์หน่อย
หูฟังมันไม่มีหูฟัง
ต้องโชว์ตามเรียนนะ อาทิตย์หน้าเขาจะมีคัดเอ้ยเขาจะมีแมตช์แข่งตัวนักเพื่อที่จะไปวิ่ง เอ่อระดับโรงเรียนอาทิตย์หน้า
มีแข่งคัดตัวจริง
แต่โป้ต้องพูดว่าตัวจริงนะ
อาทิตย์หน้ามีคัดตัวจริง
แข่งคัดตัวจริง
อาทิตย์หน้ามีแข่งคัดตัวจริง อาทิตย์หน้ามีแข่งอาทิตย์หน้ามีแข่งคัดตัวจริง เพื่อไปแข่งระดับโรงเรียนนะ
อ๋อเหรอพยายามฉลาด
ตุ้มซ่าม
โอ้โห
เออ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามีแมตช์คัดตัวจริงเพื่อแข่งระดับโรงเรียนนะ เออแม่ อาทิตย์หน้ามีแมตช์คลัชเพื่อไปแข่งระดับ ระดับระดับโรงเรียนนะ
ระดับโรงเรียนระดับโรงเรียน
ระดับโรงเรียน
ครับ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 อ่ะเดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับขออีกทีนึง โอ้แค่พูดให้ชัด พูดให้ฟังว่าเสียงเสียงโป้ฟังยาก
ตรง
โป้ผมพูดเลย
ไม่โฟร์
ผมพูดไม่แน่นเลยตอนนี้เอาไปสิบรอบหนึ่งสอง
อาทิตย์หน้ามีแมตช์คัดแม่อาทิตย์เออแม่อาทิตย์หน้ามีแมตช์คัดตัวจริงเออแม่อาทิตย์หน้ามีแมตช์คัดตัวจริงเพื่อไปแข่งระดับโรงเรียนนะ
ที่ปีโป้พูดไม่ชัดเป็นปัญหาเยอะมาก
เป็นปัญหาเยอะสิครับเป็นปัญหาเยอะมากเพราะว่า มันเหมือนพูดไม่รู้เรื่องอ่ะมีแข่งคัดตัวอะไรแมตช์คัดตัวจริงเพื่อที่จะไปแข่งระดับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจว่าเหมือนแบบพอมันพูดรวบๆแบบมันก็จะงงว่าไปทำอะไรอะไรเงี้ยไม่เข้าใจ
ใครทำที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับวันแรก
สนุกดีครับทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยดีฮะอาจจะโดนดุบ้างว่าบ้างนิดนึงฮะ
เล่นไม่ได้เรื่อง
ใจเย็นฮะ
มาแล้ว
เก็บ inner ไว้
น่ากลัวมากอ่ะแค่หน้าก็น่ากลัวแล้ว
And action.
นี่ มึงจ่ายค่าน้ำเดือนนี้ด้วย แล้วเช็ค
ซ้ายนำไงขวาตาม มึกที ค่าไฟเดือนนี้ ถ่ายซีนต่อยตีของพ่อพ่อแม่กัน
เห็นภาพว่า เขาทำอะไร ไม่ชอบอะไรเรา ไม่อยากให้เขาทำอะไรเราอยากเข้าไปห้ามอะไร
And action.
แม่
แม่เลิกไปเถอะคนแบบเนี้ยจะทนอยู่ไปทำไม
ฟังยากนะฟังยากนิดนึง
แม่เลิกไปเถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องตามบทเป๊ะใจความของเราคือแม่เลิกไปเถอะ คนอยู่ทำไมวะ
แม่ แม่เลิกมันไปเถอะอยู่กับมันทำไม แม่เลิกมันไป
มึงไม่ต้องมายุ่ง
เออกูไม่เสือกแล้ว
And action.
แม่ แม่เลิกกับมันไปเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลย
มึงไม่ต้องมาเสือก
กูไม่เสือกแล้ว
มีคนท้องร้องด้วยสักคนหนึ่งอ่ะ
รู้สึกไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับในชีวิตจริง ไม่อยากให้แบบแม้แต่ใครก็แบบครอบครัวไหนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น ถึงแม้รู้ว่ามันจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นก็ตาม อย่าอย่าอย่าให้มีอย่างนี้เกิดขึ้นเลยเถอะขอร้อง แม่งโคตรทรมาน
พี่โป้เป็นไงบ้างครับพี่ปิง
ว่าเอาถ้าถ้าพูดตรงอะรอดแล้ว
รอดแล้ว
ว่า เฟิร์สรอดแล้ว
ปีโป้ก็ก็ยังมีบางสิ่งที่มันยังมีความผีเข้าผีออกอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าน้องก็เข้าใจมากขึ้นถ้าเทียบเทียบจากวัน วันแรกที่ที่เจอกันวันแรกที่ถ่ายน้องมันก็มีความตั้งใจขึ้นพยายามขึ้นอะไรเงี้ยครับ
รู้สึก fail มากบอกเลยรู้สึก fail แบบเออวันแรกๆนี้แบบพี่ปิงแบบ ว่าว่าว่าตักเตือนตักเตือนสอน
ว่า
แล้วรู้สึกแย่มากแบบ รู้สึกแบบใช่นี่ทางนี่คือทางของเราจริงๆหรอ เราคู่ควรกับทางนี้หรอ ไม่อยากเล่นแล้วอะตอนแรกแต่สุดท้ายก็แบบมันคิดว่าแบบเฮ้ยเราห้ามยอมแพ้ว่ะตรงเนี้ยต้องแบบสู้ต่อไป